พอไหมถ้าวันนี้พอไหม กระถินนะ
หืม
พอไหม
สูสี
สูสีเลย ก่อนน้ำมันยังท่วมอยู่นะ ให้กระถินไปก่อน ปล่อยข้างนอกก็ไม่ได้รถเยอะ เช้าให้กินใบก่อนใช่ไหมล่ะ
อืม
บ่ายก็ลงให้แท้เปลือก มันจะได้กินหมด
สี่โมงก็ปล่อยวิ่งสักชั่วโมงนึง
ปล่อยอีกเหรอ
ปล่อยข้างนอกสักชั่วโมงนึง
อ๋อปล่อยให้ปล่อยให้วิ่งชั่วโมงนึง
อืม
อ๋อ
ปล่อยข้างบนอยู่สักชั่วโมงนึง
เย็นๆปล่อยอีกชั่วโมงหนึ่ง ให้วิ่งให้ออกกำลังกาย คอกก็ยังมีน้ำท่วมอยู่ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นะ ตัวในเมื่อจะออกลูกขังไว้ข้างบนครับผมตัวที่อิ่มก็อยู่ข้างบนก็มี
แดดร่มๆมันก็กินหญ้าแห้งชายๆเอา
ฮะ
แดดร่มๆมันไม่ไปไหนหรอกก็กินที่ชายนี่แน่
อ่า ให้เดินกินอยู่ข้างในนี่แหละ
ไม่ไปไหนไกลหรอก
มันเย็นแล้วใช่ไหมล่ะ
เออเย็นแล้วก็กินอยู่แถวบ้านหญ้าเลย
สัตว์เศรษฐกิจครับผมโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก เอาตัวไหนพ่อพันธุ์ที่ พ่อพันธุ์แก่นะพ่อพันธุ์หนุ่มๆอ่ะ
ก็ผ่านนะ
ที่จะแบ่งปันกันไปนะ
เออลงไปแล้วนู่น
ไหน ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไอ้นั่นดูไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ข้างบนมั้ง
ยังไม่ลงยังไม่ลง
ขาวมั้ง
นี่มั้งเนี่ย
ตัวที่แบ่งกันอ่าตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ใช่ไหม
อ่า
ตัวที่เดินตามแม่ดัปเปอร์ขนหลุดยังไม่เต็มที่
เออไม่ใช่ ตัวนี้ตัวเมีย
นั่นแม่เขาใช่ไหม
ตัวนี้ตัวเมีย
แม่ซันต้าใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอา
ไอ้ตัวผู้มีแผงคอ
อ๋อตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่ เบสไอ้เบสอยู่ข้างบนมั้ง
อืม
ไหนวะ นี่มันตัวเมีย
ลูกด็อปเปอร์ตัวใหญ่อย่างเงี้ย
นี่ตัวเมีย อยู่ข้างบนนั่นแหละ
หญ้าเยอะแต่น้ำมันก็มี แพะแกะก็เลยไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อยู่ข้างบนอยู่ เนี่ย อ้าวไหนวะ มันเหมือนไอ้นี่เลยอยู่ข้างบนนี่
เออ
มันจะรอ หน้ามันจะปุ้มเลย
แดดร้อนไงไม่ลงมา หญ้าเยอะน้ำมันยังท่วมอยู่ยังขังอยู่ ก็เลยให้กินแบบนี้ก่อนนะครับ